สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังกินส้มตำอยู่นะครับ คือส้มตำของผมเองแล้วก็ข้าวเหนียว ผมซื้อไป2ห่อนะครับ นี่คือข้าวเหนียวของผม นี่นะครับ แล้วก็อร่อยมากเลยนะครับ นี่ยิ้มเป็นเป้าอุ้ย แล้วมาดูกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็ กินกันเลย อร่อยจังนะครับ ถ้ากินเสร็จแล้วมันก็ ต้องมีปลาเผาใช่ไหมครับ แต่ต้องรอปลาเผาก่อน นี่นะครับ นี่ อุ้ยน่าอร่อยนะครับ นี่ แล้วนี่ก็คือของแม่ผมนะครับ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีปลาเผาด้วยนะครับ นี่นะครับปลาเผา แล้วก็มีผักด้วยครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็มีหอยเชลล์ด้วยนะครับ นี่หอยเชลล์นี่คือหอยเชลล์เผานะครับ เป็นแบบเนื้อครับ เป็นแบบเผา ย่างเนยเอ้ยย่างเนยนี่นะครับ แล้วก็กินแบบอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ นี่นะครับ นี่น่าอร่อย อร่อยนะครับ อร่อยมากเลย แล้วปลาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบปลาทับทิมนะครับปลาทับทิม แล้วผมก็ต้องแค่กินส่วนที่อร่อยอร่อยนะครับ ส่วนที่ไม่อร่อยผมไม่กินนะครับ นี่ ครับ นี่นะครับ หมดนี่คือแม่จ่ายนะครับ นี่อร่อย อร่อยนี่อร่อยมากมากเลยนะครับ อร่อย อร่อยหลายป้าบเลยนะครับ อร่อยอร่อย แล้วก็ต้องมีกบด้วยครับ ผมสั่งกบมาเพิ่ม นะครับ แล้วก็ปูนี่คือปูนะครับ นี่นะครับ ปูแบบอร่อยอร่อยเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็กินไปกินไปอีกนะครับนี่กินไปกินไป กินไปแล้วก็นี่คือปู